ต่อไปเชิญท่านจารึกครับตามด้วยท่านคารมพลพรกลางครับ
ครับ กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมจารึกศรีอ่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดจันทบุรีพรรคพลังท้องถิ่นไทยวันนี้ขออนุญาตหารือท่านประธาน สองเรื่องครับท่านประธานครับเรื่องแรกคือเรื่องน้ำประปาครับท่านประธานครับจังหวัดจันทบุรีของผมขณะนี้เวลานี้ถือว่าเจริญรุ่งเรืองพอสมควรเพราะในแต่ละปีพี่น้องประชาชนสามารถผลิตผลไม้ขายไปยังต่างประเทศได้เงินเข้าประเทศหลายหมื่นล้านบาทนะครับแต่ว่าการตอบสนองในเรื่องของสาธารณูปโภคผมมองว่ายังไม่ได้รับการตอบสนองเท่าที่ควรครับ โดยเฉพาะเรื่องน้ำประปานะครับผมได้รับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องประชาชน ในส่วนของน้ำประปาที่ยังไม่มีใช้สามหมู่บ้านครับท่านประธานครับบ้านยายล้าบ้านป่าแดงและบ้าน หนองโพงนะครับสามหมู่บ้านนี้อยู่ติดกับเทศบาลท่าใหม่แต่ว่า ไม่มีน้ำประปาใช้ชาวบ้านต้องขุดบ่อใช้น้ำกันเองครับในหน้าฝนไม่มีปัญหาแต่ถ้าในหน้าแล้งขึ้นมาลำบากลำบนกันพอสมควรนะครับขออนุญาตเรียนท่านประธานผ่านไปยังกระทรวงมหาดไทยช่วยให้การประปาภูมิภาคช่วยเป็นดำเนินการขยายเขตให้ด้วยครับเพราะว่า มันมีประปาที่ใช้ในเทศบาลไปจ่อทั้งสามหมู่บ้านไว้แล้วครับแต่ก็ไม่ยอมขยายเขตให้สักทีนะครับไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรพี่น้องประชาชนเดือดร้อนต้องขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานครับ อีกเรื่องครับท่านประธานครับเกี่ยวกับเรื่องหมาจรจัดครับจังหวัดจันทบุรีมีแหล่งท่องเที่ยวอยู่หลายที่แต่มีสถานที่แห่งหนึ่งคือหาดคุ้งวิมานมีหมาจรจัดอยู่เป็นร้อยตัวครับท่านประธานครับผมได้รับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านนะครับว่ามีหมาจรจัดอยู่ที่หาดคุ้งวิมานสร้างความเดือดร้อน ให้กับชาวบ้านและสร้างความรบกวนให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ ชาวบ้านอยากจะให้ ปศุสัตว์จังหวัดนะครับไปดำเนินการทำหมันเพื่อไม่ให้ขยายพันธุ์อย่างรวดเร็วนะครับเพราะหมาร้อยตัวเนี่ยถ้าเพศเมียเยอะก็จะขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็วอยากจะให้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือปศุสัตว์จังหวัดจันทบุรีนะครับไปดำเนินการทำหมันให้เรียบร้อยครับเพื่อไม่สร้างเดือดร้อนครับกราบเรียนท่านประธานครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับต่อไปเชิญท่าน